deep shadows the one the other put in I it's know in front to foot hard of สบายดีสบายดีเนาะทุกคนมินิกะมาพบกับน้องตุ๊กในิ่องสาวลาซำเหนืออีกแล้วเนาะทุกคนเนาะนี่ลานสองคนมาหาเนาะทุกคนน้องตุ๊กกับบอมมี่อันเดอร์ซูก,ก็เลยเฮ็ดพัดมีอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะสวันีมกะ มีเยอะเนาะมีมีเยอะมากเลยอันนี้คือมาม่าเนาะมาม่าลสต้มยำเนาะกคนเนาะต้มยำกุ้งกับรสต้มแสม่บมกระดุกหมูเนาะนี่เนาะเครื่องห้าวก็ได้เกี่ยมาแล้วเดี๋ยวน้องตุกพาทุกคนไปปรุงกันเลยเนาทุกคนเนาะเดี๋ยวให้เธอสองคนกินมาตอนเดินได้กินมีตลอดเนาะไปกันเลยกันเี่เนาะทุกคนเครื่องห้าวเครื่องปรุงห้าวก็มี พักแล้วก็มีอ่าลูกซีหรือว่าฮันดอกเนาะทุกคนเนาะแล้วก็มีไข่หน่วยนึ้งก็มีกระเทียมมันก็มีมีสามกองเนาะทุกคนแล้วก็ต้มน้ำไปแล้วมาลวกเส้นก่อนทำไมมันไม่ออก แอฟก็ลูกมีกันเนาะทุกคน เ้ากระลวกไปจนแมประมาณห้ากะลวกอันนี้ไปอีกเนาะหกคนลวกพักพ่อสะดดเลยทุกคนเลยเดยไปควายเนาะ oh. ไปเอาจานมาซื้อกันนะทุกคนเนาะจานรือกระซั่มมาซื้อกันเน,ะน,เนะานะ ขัวหัวขอตักสินกันได้ทุกคนได้น่าจะได้แล้วเนาะเดี๋ยวน้องทุกเสด็จเดี๋ยวนะทุกขอตักสินกอนนะขอตักสิน คนเดี๋ยวนี่น้องตุกกระได้เชิญน้ำมันไปแล้วนะทุกคน,นเนาะค่ะเชื้อกระเทียมเกี่ยวกระเทียมให้หอมๆนะทุกคนบม่มีสูตรตายโตเลยทุกคนเฮ็ดตามแบบตัวเองอยากเชิญเดี๋ยวลงไปแล้วก็ะเชื้อเนาะ

มาจับเทมิเธอร้านจับกลองหใองหใ้กันนะทุกคนเระดูดะตรกไข่ใส่แล้่ก

สอีวดำนะคะสะอีวดำม,มีด้วยหรอคะกำลังควรเอ,อเอือดสเสื้ออีวดำ่กินได้สเสื้อหน่อยเท่ันี้พอแล้วเยอะเกินไปถ้าขนอน้อเนาะ สดีมีสีอร่อยคือน้ำตาลเลยเออเผ็ดมากอันนี้คือคือน้ำตาลอันนี้คือน้ำตาลน,น้ำตาลโรยไปเลยนะคะทุกคนโร<ล>ยแล้วก็ นี่ค่ะแล้วกระคนค่ะคนเข้าวัน,นสีมกดดีเหมือนมาม่าเลยไม่รู้ว่าอาหารมีเรียกอะไรอยากใส่อะไรก็ใส่ใส่ลงไปโอ้โหนะ่ากินดูวนแบบแล้วสีนิกสีก็เข้มข้นดี บัเบบะจังตานี่ังกเขมเข้มคนคนนี้เขากปนพักอันนีไปไปเอาถัวถั่วอย่ันเียวกใช้ซ้ำเลยาในถุงเนาะเนาะอัวอยู่คน Ừ, tôi bọn còn nữa Ê, tôi bảo nạc Ừ, tôi bảo này Hãy chờ chứ Mẹ Ờ, có mình mua mua Mình ai đi, mình có mua Mẹ Có xin mình Mà <p leaves> mình này <laughs> ตุ่มกับอันนี้ไม่คือกันเละียเลยว้าวอือเป็นองไรเป็นั้มอะไระะไหมคะคุณพี่มาขอชิมด้วยเอาดีกว่าสีน่าก,กินมากใช่น่าก,กินมากแล้วก็มากด้วยอันเดีวยวพริกไทย พพิกไทยโรยโลงไปนี่นะคะมิโหนชิมาโรยลงไปน้ำมันหอยชาวยางบอสานกล่องมัอนก็เนาะก็น่นาจะเมืดแล้วล่ะมาเสืร์ลละแตกะคคนกันมามาจะสักทีคนคนเสร็จแล้วจ้าคุณน้ำผึ้ง ค่ะทุกคนคนเช่อโบนเขาหาินปิดค okay. ่ะวันนี้เราก็มาตักเซจ้าเนาะทุกคนเรเอร์ลาน้านกินนี่เอาจ้ามาอันนึ่งนะเธอแบงเอเอาเยอ บอกอาจารย์ธรรมดาเลยหันดอกใส่ทิกนงฮันดอก7-9โกเคพอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะแล้วฮันดอกลองกินพออยู่กับพอเนาะได้แล้วได้แล้วอ่ะสิ็จแล้วจ้าปิดนะ ทุกคนเดี๋ยวนี่น้องตุ๊กกาได้เฮ็ดขวมีเนาะขวมีมีหอยยงบู๋เนาะขวมืออ่าแบบสไตล์เดบู๋เนาะปุ้งปุงไปแล้วเอามาสู่ละร้านกินเนาะทุกคนเนาะอืมแต่ว่าอ่านจานนี่น้องตุ๊กอ่าตบแกตกมาท้ายหูแต่บาส่วนละร้านฮะกินไปละจา้าเจ็บบอ๊บกินไปโดนแล้วเนาะกอบมดจานละเดี๋ยวมานังก,กินกันเลยนะทุกคนเนาะทุกคนมาเด้อมากินดมก,กันเด้อ

ขอบคุณไม่เป็นไรค่ะกินหมใครอื้กลังกันอือแล้วเอายุกอยุกขานตู้เย็น

คนมื้อนี้กลับบ้านง่ายๆบ้านสบายๆเนาะทุกคนเนะาะอ่าผ้าอาจจะมืดฝน,นไปหน่อยนึงฝ่ามือๆเนานะอากาศแบบมัห่อนๆเย็นๆนะเด้อหูเนาะทุกคนเนาะอากาศแป็นเพลิดคนเป็นบัดหลายทุกคนอย่าลืมพักษาสุขภาพเด้อส่วนมื้อนี้น้องตุ๊กกะสิริลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุก๊กเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อส่วนมื้อนี้น้องตุ๊กกะสิริลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายบ๊าย